เนี่ย
ครับปู
ค่ะ
เห็นป่ะ ที่บอกพี่นาความใจเลยเนี่ย
ค่ะ
เก่งแล้วเก่งอีกเห็นบ่เนี่ยเก่งแล้วเก่งมันบ่แม่นดอกมาเฮ็ดใหม่อีกนี่จากนี้เด้
ครับปู
มาเปลี่ยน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 เรื่อยเปลี่ยนเรื่อย
ครับ
สุดท้ายแล้วมาตัดศูนย์ตัด303ออก
โอ
ค่ะ
้ครับปู
ตัวมันออกไหม
ครับ
<chuckles>
มันก็เลยเป็นได้แต่เลขวิ่ง
ครับเพราะว่าปูว่าถ้าจับเองเนาะปูเนาะปูก็ว่า
ค่ะ
ให้จับเองโลดก็ได้
เลขวิ่งกับเลขติดนี่ให้จับเองแต่ว่าปูเน้นให้แค่สี่คู่เท่านั้น
จับเอง แม่น
ครับท่านผู้ชม ครับถ้าจับเองกับ 03เนาะปูเนาะ
นี่ ก็แล้วแต่สิจับนะคือให้เลขวิ่งไปแล้วมันมีตัวติดอยู่
ครับผม ครับปู
ให้จับเองก็ คือว่าอะไรก็ยังจับบ่แม่นจับมันเขาสิถือสูงวดตัวเนาะ
ค่ะ
ครับ
ให้เป็นแนวทางไปเป็นที่อันนั้นตามนั่นล่ะ
ครับปู
ค่ะ
แต่ที่ เลขดับจังได๋
เลขดับกระดับยูได้ปูครับงวดที่
ดับอีเนาะ
ค่ะ
ผ่านมากระดับยูครับผม
เลขดับที่เพิ่มให้ได้งวดนี่
ครับปู
ลองเบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ
คนละสูตรแต่ว่าเอาไปร่วมกันเลย
ครับผม
แต่ว่ามันไล่ย้อนหลังมันดับอยู่เลยไล่ย้อนหลังจากนี้ขึ้นไปหาพูนน่ะ
ค่ะ
ครับ
บ่กล้าเอามาลงว่าย่านเขาว่ามันหลายโพด
อืม
เลขดับมันสิหลายแท้
ค่ะ
ครับ
เลยเอาได้ลงมาตลอดที่ คู่มาตลอด
ครับ
ค่ะ
ปฏิเพิ่มไปอีกเพื่อถ้า แต่ว่ามันเป็นว่าเลขของมากระถือก็บ่เป็นหยังเนาะ
ค่ะ
ครับ
บ่เป็นหยังแต่เฮาให้เป็นแนวทางซื่อๆ
ค่ะ ค่ะ
เอาผู้จำคือนั่นมาแท้
ค่ะ
ครับ
9
วิ่งเก้า
ครับ
โอ้ค่ะ
รักเนาะ
ค่ะ
ผิด เพราะว่ามันอีกส่วนหนึ่งมันมาทางเหล็กดับอีก
ค่ะ
เห็นบ่ล่ะ มันเหล็กดับ เพราะฉะนั้นลงเหล็กดับไปให้ก่อนก็ได้
ครับปู
อ๋อเอาจับคู่ไปเลย จับคู่ให้9
95
6คู่เนาะ
56
ครับปู
ค่ะ
ครับ
ไปกลับเด้อบนล่าง
ค่ะ
ค่ะ
กลับด้วย
มันแตกออกละ
ดับคู่
ดิ เดี๋ยวงามบ่ได้เดี๋ยวอยู่เนี่ย
เลขดับคู่ ดับคู่เด้อเป็นจับคู่เด้
ค่ะ <chuckles>
ดับคู่อันนี้ดี
เลขดับปูนี่กระดับ
ค่ะ
FC
ยูได้ปูงวดที่แล้วนะครับเนาะ
นี่
ดับสนิท
ครับ
ตัวนี้
เลยล่ะ
ดับแท้แล้วนี่
โอ
แต่นี่เอามาใหม่
้ ครับ
ที่คู่เนี่ยมาใหม่มาลงใหม่ซื้อแต่ว่าก็ไล่ย้อนหลังมันดับอยู่
ครับ
นะเข้าใจเด้อ
ค่ะ
อืมครับปู
ถ้าที่นี่ดับอยู่แท้นี่มันมาตลอดนี่2 ปีนี่ บ่เขาจะเคลื่อนหรอกว่าบ่เขา มันดับ97มันออก79เทื่อเดียวเทื่อเดียว
อ๋อครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ส่วนนี้ก็ดับมาเรื่อยๆ
อืม
แต่ว่าไล่ย้อนหลังก็ดับมาตลอด
ให้มือเลขออกเนาะผู้ใดสิไปหาซื้อได้
ตัวนี้ ไล่ย้อนหลังตัวที่แต่ว่าที่บ่ลงให้แต่ว่ากำลังสิลงงวดนี้นะ
ครับ
มา
ค่ะ
ครับปู
เอาไปพิจารณาเนาะ
ครับ
ค่ะ
98 98โอ้89โอ้เนาะ มันก็กลับคือเก่าเลยวะ
ครับปู
87
อย่าปาก
ตาดีบ่เนาะ FT เนาะ
เฮ้ยตาเอ้ตา
อืม
45 23
23เนาะ
ค่ะ 58
อุ้ย58กระดับติเจ้าค่ะ
58 กับ
ดับตัวอย่าไปเอามันเถอะ
94 ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ดับบนดับล่างล่างเลยบอกค่ะปู
ล่างบน
อ๋อ
ดับด่างดับบน
ครับเป็นชุดดับบนดับล่างนะปู
เอาเขียนลงไปเนาะ
ค่ะ
แม่น ล่างบนให้ซอยเหลือจากเจ้าของเนี่ยเด้ออย่า
ค่ะ
ค่ะ
มาเสียผู้ให้หลายมันบ่
ครับปู
มันก็บ่เข้าหลายเทื่อแล้วล่ะ
เก้าเก้านี่วิ่งบนล่างได้ป่ปู
วิ่งเก้าบนล่าง
วิ่งเก้าตัวเดียว
เก้าบนล่าง
ค่ะ
ครับ
ก็ตามนั่นแหละที่เขียนไว้
อืม
บนล่าง
เลขติด45681
เอาออกเลยไปพ่อ
แม่น
อ่าแต่ปูจับนี่มี86 56ความที่ปูเลขอันนี้จับเลขติดอาจจะมานำกันมาปู
มันมาจากนี้มันมาจากนี่เด้
ครับ
มันมาจากตัวติด
อืม
คือว่ามันกอสิมาพอมันบ่จับใส่เบิดเพราะว่ามันมีเลขเก่ามันบ่ติดเลขดับดิ
ครับ
98บ่ล่ะ 89
โอ้
ค่ะ
ครับ
89 87
98ติดดับปูก็เลยตัดไป
8 69ก็ดับเด้
ครับผมอืม
บ่อยากเป็นหลายตัว
ครับ
ก็เลยไปมาเลยครบสูตร
เน้นคู่ใดปู
ค่ะ
ค่ะ
ฮะโอ้ย
ปูเน้นคู่ใด
มันมักตัวนี้แหล้วเนาะ มักแพงมันเด้อ
ครับ
ค่ะ
อย่าตามไหล เอาเนี่ย
ตามราคาตัวนี้
ตามแท้แล้วงวดนี้ค่ะ
ที่แม่นว่ะ
ครับ
ค่ะ ไปเมื่อกี้นี่ก็ได้สามตัวแล้วค่ะ
ค่ะ
โอ้
เอ้าคือได้มาแต่ไส
เนี่ยนะคะที่ไปแม่
อันแม่ตะเคียนไหมค่ะ
โอ้นี่ว่ะ
ตะเคียนค่ะ
อืม
โอ้คือตาดีเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เอา
95เน้นตัวเดียวเลยเหรอปู
ตัวเดียวก่อน
ครับชุดหกคู่นี่เป็นบนล่างเนาะปูเนาะ
ฮะ
เป็นบนล่าง
บนล่างบนล่าง
ครับ กลับด้วยนะครับผมกลับตัวน้ำครับผม
คอยมาโค้งสุดท้ายก็ได้มันสิมีตัวติดอยู่บ่ทันให้ไปนี่เลยนี่เนี่ย
ครับ อืม
เลยอยากไปตัวนี้
ครับ
มันบ่มาบนกับมาล่างอยู่ดีคิดว่าดีแต่ยังพะวงอยู่
ครับผม อื
ค่ะ
ม
คือยังบ่ทันมั่นใจมันแต่ว่ามันเป็นสูตรติดล่างติดบน
ครับ
เอาล่างก็ได้ล่างเอาบนก็ได้บนมากสองแต่ว่าอยากไปมันบ่เข้าในนี้เด้
ค่ะ
ครับปู
ถ้ากันโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะโอ้ค่ะ
อยากไป คือว่า สูตรบนก็มาสองสูตรล่างก็มาสองนะ
ครับ
ค่ะ
มาไล่เบิ่งเอางวดก่อนมันก็เป็นมันก็มาเจ็ดตัวนี่วะบ่ได้เบิ่ง
ครับ
กำลังมาไล่เบิ่งนี่ล่ะทิ้งไปตั้งนานเด้
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เลยอยากไปก่อนตัวสอง
ครับ
มาแล้วถ้ามาก็แม่นเก่าสองกันเด้282
ค่ะ
เอาพิจารณาเบิ่ง
ครับปู
ค่ะ
พิจารณาพิจารณา
กะ ครับท่านผู้ชม
ตัวมัน
นี่ครับ งวดวันที่1เมษายน2565เนาะปูเนาะ ครับวิ่ง9ตัวเดียว ครับ วิ่งเก้าบนล่างเด้อครับท่านผู้ชมปูว่าครับผมครับ เลขติด4 5 6 8 1เลขติดงวดนี้หาตัวบ่ปู
แม่น
ถ้าบ่ชอบตัวที่ปูจับให้ก็จับเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับบางตัวครับปูว่าติดเลขดับปูก็เลยบ่จับให้ครับ จับคู่ให้ครับมี6คู่ครับบนล่าง9 5 8 6 5 6 9 1 8 1 4 6ครับปูว่ากลับน้ำเด้อครับบนล่างกลับตัวไว้น้ำครับ ส่วนเลขดับคู่ครับดับบนล่าง8 9 8 7 6 9 1 4 0 1 0 5 4 5 2 5 5 8 9 4ดับบนล่างครับเลขดับปูก็ถือว่าดับยูเด้อครับท่านผู้ชม
ก่อนสิกอดคู่กันก่อนสิจับคู่กันต้องมาเลยเบิ่งเลขดับก่อน
ครับ อ่า
ค่ะ
ก่อนสิจับตัวนี้ต้องมาเบิ่งเลขดับก่อนเลขดับมันดับตัวไหนมันกดมันเข้าคู่กันบ่ได้
อ่าครับ
ค่ะ
ครับผม
บ่ได้ ที่5ก็แม่น
ครับ ปูเน้นให้ 95ตัวเดียว
ที่ 1ก็แม่น 95
95ตัวเดียว ครับติดบนล่างไว้ด้วยครับท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเอา
ปากกาแดงๆขีดให้ ปากกาแดงๆขีดไว้นำ
ค่ะ
ครับปู
ค่ะ
อืม
อื่นมาใหม่ นะ
ครับ
ค่ะ
หาเธอหยาเพิ่นลง
อืม
อยู่ตรงว่า
อ๋อค่ะ
หาเทื่อ
อืมปู่บอกว่ามื้ออื่นมีงานบ่คะ
มื้ออื่นมีงานบวงสรวงบ่ค่ะ
คือช่วง
อ๋อ
เจริญพุทธมนต์เรียบร้อย ฉันจะหันแล้วตั้ง9 โมงเจริญพุทธมนต์แล้วก็ แต่ตอนเช้าปฏิแห่ใบโพธิ์ทองแล้วออกแล้วก็พอมาไป
ค่ะ
เจริญพุทธมนต์แล้วก็บวงสรวง
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับ
หลังจากเสร็จพิธีทางสงฆ์แล้วก็เลยบวงสรวง
ค่ะ
รำบวงสรวงแล้วก็รำถวาย
อืม
ครับปู
ค่ะ
งามอยู่ค่ะปู่งามอยู่
นั่นล่ะ
ครับ
ถือก็ให้บ่ถือก็ให้คือเก่าหั่นล่ะคน
ค่ะ
ค่ะ
มักเนาะ
พิจารณาเบิ่งเอานะปูงวดที่แล้วนี่ถ้าจับเองก็ถูกด้วยปูถ้าจับตัวเลขวิ่งเลขเด่นปู
คนมัก มันก็มีติดให้อยู่นั่น
ครับผม
เลขวิ่งก็3แต่มันก็เลขติดก็ 0 0 2
เลขติดกับ
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะสำหรับแนวทางของปู่ทุ่งฝนนะคะในงวดวันที่1เมษายนพศ2565เนาะค่ะวิ่งที่เก่าเนาะค่ะเก่าวิ่งบนล่างเนาะค่ะสำหรับเลขติดของปูนั่นก็มี4 5 6 8 1เนาะค่ะปูก็จับคู่ให้ก็มี9 5 8 6 5 6 9 1 8 1แล้วก็4 6นะคะกลับตัวด้วยนะคะปูวาเนาะค่ะแล้วก็เน้นให้ที่95เนาะค่ะปูวาเน้นตัวนี้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับเลขดับของปูนั้นเนาะค่ะคือดับอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะงวดที่แล้วนี่ก็ดับอยู่คือกันค่ะงวดนี้ก็ให้มาเนาะค่ะก็มี8 9 8 7 6 9 1 4 0 1 0 5 4 5 2 3 5 8 9 1ค่ะ ค่ะสำหรับ เลขดับคู่ของปูเนาะค่ะเนาะค่ะ สุดท้ายนี้แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ โชคดีถูกหวยรวยไปนำกันในงวดวันที่1เมษายนพศ2565เนาะค่ะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะสุขๆมันๆสุขุสุขคนเนาะค่ะพบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ